สวัสดีค่ะน้องๆ คะในคลิปนี้นะคะพี่พาจะมาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการเรียนทางด้าน Computer Science ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ สาขานี้ค่ะเป็นสาขาที่นักเรียนไทยเนี่ยให้ความนิยมมากเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งก็คือนักเรียนเป็นคนรุ่นใหม่นะคะ ที่สนใจทางด้านคอมพิวเตอร์นะคะ และสองก็คือรู้ว่าเวลาเราเรียนสาขานี้แล้วอะค่ะตลาดงานเป็นที่ต้องการมากๆเลยนะคะ ก็คือหางานได้ดี หางานง่ายนะคะ แล้วก็ได้เงินเดือนดีด้วยนะคะ ซึ่งประเทศสหรัฐอเมริกานะคะเป็นประเทศที่พี่พาแนะนำให้ไปเรียนทางสาขา Computer Science นะคะ เพราะว่าประเทศอเมริกาเป็นประเทศที่ส่งเสริมทางด้านการเรียนสาขานี้ แล้วก็มีตลาดงานรองรับอยู่ค่อนข้างเยอะมากนะคะ ขณะเดียวกันมหาวิทยาลัยต่างๆ ที่สอนเด่นทางด้านนี้ก็มีอยู่หลายแห่งนะคะ ก็เป็นประเทศที่เรียกได้ว่าเรียนแล้วเนี่ยได้ทั้งความรู้แล้วก็อนาคต ไกลเลยทีเดียวนะคะ ก็ เวลาน้องๆสนใจที่จะเรียนทาง Computer Science เนี่ยค่ะสามารถสามารถที่จะเรียนได้ทั้งปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทนะคะ ในระดับปริญญาตรีอะค่ะ น้องๆจะเเลือกเรียนเนี่ยแล้วก็จะได้ความรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ ไม่ว่าจะเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนต่างๆของคอมพิวเตอร์นะคะ การใช้งานนะคะ รวมทั้งลงลึกถึงเรื่องของการวาง coding ต่างๆนะคะ แล้วก็ การต่อยอดไปสู่วิชาลึกอื่นๆนะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็นทางด้าน เอ ไอ นะคะ Artificial Intelligence นะคะ หรือทางด้าน Robotics นะคะ หรือทางด้าน Data Science นะคะ หรือแม้กระทั่งไป เรียนอย่างอื่นอย่างเช่นทางด้าน Analytics แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์ค่ะ สามารถที่จะต่อยอดให้น้องๆไปได้อย่างกว้างไกลเลยค่ะ ส่วนอาชีพต่างๆนะคะที่เรียนจบมาแล้วอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทนะคะ มีอาชีพหลากหลายมากๆนะคะ ที่น้องๆสามารถจะทำได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เป็น software developer นะคะ เป็นโปรแกรมเมอร์นะคะ เป็น program analyst นะคะ เป็น web engineering นะคะ web developer นะคะ System Engineer นะคะ Software Test Engineer หรือว่า Software Architect นะคะ ซึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ จะมีงานรองรับนะคะอีกมากมายนะคะ มากกว่าที่ประเทศไทยนะคะ แต่ขณะเดียวกันกลับมาทำงานที่ประเทศไทยก็ถือว่าได้ตำแหน่งที่ดีแล้วก็รุ่งมากด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนข้อดีของการไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในสาขานี้นะคะ เนื่องจากว่าทาง Com Sci เนี่ยนะคะ หรือว่า Computer Science เนี่ยเป็นหนึ่งใน STEM นะคะ ซึ่ง STEM เนี่ยมันย่อมาจากสาขาทางด้าน Science Technology นะคะ Engineering แล้วก็ Mathematics นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Computer Science เนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มของ STEM ดังนั้นเนี่ย ประเทศนี้ค่ะก็จะเป็นประเทศที่นักเรียนสามารถที่จะเรียนจบ แล้วก็ทำงานได้ สาม ปีหลังจากที่เรียนจบไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทค่ะ ส่วนอาชีพที่แนะนำนะคะที่น้องๆสามารถที่จะ หลังจากที่เรียนจบในสาขานี้แล้วอะค่ะออกมาหางานทำนะคะ ตัวอย่างอาชีพอาจจะเป็นตำแหน่งอย่างเช่น Software Developer นะคะ Software Test Engineer นะคะ Software Architect นะคะ Programmer Analyst นะคะ Web Developer หรือ System Engineer นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างของตำแหน่งต่างๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมีประมาณแบบว่า สิบ กว่าตำแหน่งเลย ถ้าเกิดว่าจบจากสาขา Computer Science มานะคะ ส่วนข้อดีของการไปเรียนต่อสาขานี้ในประเทศอเมริกาเนี่ยก็คือว่าสาขานี้เป็นที่นิยมนะคะ เวลาเรียนจบมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรีหรือปริญญาโทนะคะ หางานง่ายนะคะ แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดแล้วก็เงินเดือนดีด้วยนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าอยากจะกลับมาทำงานที่ไทยนะคะ มาเปิดบริษัทเองเนี้ยก็สามารถที่จะ ทำแล้วประสบความสำเร็จด้วยเช่นกัน เพราะเป็นสาขาที่ให้ประโยชน์ทั้งกับตัวเองแล้วก็สังคมมากๆเลยค่ะ ในระดับปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทนะคะ ถ้าเรียนจบจากที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วอะค่ะ สามารถที่จะต่อยอดทำงานต่อโดยใช้วีซ่านักเรียนได้นะคะ สาม ปีหลังจากที่เรียนจบด้วยค่ะ เพราะว่าสาขานี้เป็นหนึ่งใน STEM นะคะ หรือสายทางด้าน Science Technology Engineering แล้วก็ Mathematics ค่ะ ส่วนในระดับปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทนะคะ จะมีความแตกต่างกันในการเรียน อย่างเช่นว่าในระดับปริญญาตรีอะค่ะ เราจะแบ่งการเรียนทาง Computer Science เนี่ยออกเป็นสองสายนะคะ จะเป็นสายกว้างกับสายลึกนะคะ ถ้าเป็นสายกว้างเนี่ยจะเป็นทางด้าน Bachelor of Art นะคะ จะมีการเรียนกว้างๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่ยากจนเกินไปนะคะ เรียนไม่ยากจนเกินไป นักเรียนก็จะได้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็การใช้งานนะคะ สามารถที่จะออกมาใช้ประโยชน์กับทั้งชีวิตของตัวเองได้ แล้วก็หางานทำได้เช่นกัน ถ้าเกิดสนใจอยากจะเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น ก็สามารถที่จะเรียนปริญญาโทต่อในเชิงลึกได้เหมือนกันนะคะ ส่วนในเชิง Bachelor of Science เนี่ยจะเป็นการเรียนในเชิงลึกในระดับปริญญาตรีนะคะ สาขาสายเนี้ยก็จะเป็นสายที่นักเรียนเนี่ยรู้แล้วว่าตัวเองอยากจะเรียนรู้ลึกเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ Computer Science แล้วก็ สาขาต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะได้ความรู้ลึก แล้วก็พอออกมาหางานทำอะค่ะ ก็จะได้ตำแหน่งที่ เฉพาะเจาะจงไปในส่วนที่ตัวเองรู้ลึกมานะคะ แล้วก็จะต่อยอดความรู้กับอาชีพที่ตัวเองทำต่อไปด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเรียนแล้วชอบมากอยากจะรู้ลึกกว่านี้อีกก็มาเรียนต่อปริญญาโทได้นะคะ ส่วนในระดับปริญญาโทนะคะ จะแนะนำให้นักเรียนที่จบปริญญาตรีทางด้าน Computer Science นะคะ ทางด้าน ไอ ที หรือว่า Information Technology นะคะ หรือทางด้าน Computer Engineering มาเรียนต่อยอดทางด้านปริญญาโท เพราะฉะนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยที่สอนปริญญาโทโดยส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ จะไม่รับนักเรียนที่จบต่างสายมานะคะ หรือจบสาขาที่ไม่เกี่ยวข้องมา เพราะว่าเขาต้องการนักเรียนที่มีความรู้พื้นฐานทางด้าน Computer Science ในระดับปริญญาตรี มาเรียนต่อยอดในระดับปโทหรือปริญญาโทค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าน้องๆเนี่ยฟังอยู่นะคะแล้วก็สนใจอยากจะเรียนต่อปริญญาตรีนะคะพี่พาจะแนะนำสี่เส้นทางนะคะที่น้องๆสามารถที่จะไปเรียนต่อปริญญาตรีได้นะคะเริ่มแรกสุดนะคะก็ต้องเริ่มจากวุฒิที่น้องๆมีมาอยู่ก่อนนะคะว่าจบระดับไหนมานะคะ ถ้าเกิดน้องๆจบจากไทยมานะคะหรือจบมัธยมปลายมัธยมหกมาค่ะก็จะแนะนำให้มีเกรดเฉลี่ยประมาณ สองจุดห้า ขึ้นไปนะคะแต่ถ้าเกิดน้องๆจบมาจากประเทศอื่นนะคะอย่างเช่นจบมาจากสิงคโปร์นะคะ จบ O level มาก็สามารถมาสมัครเข้าปริญญาตรีที่อเมริกาได้นะคะหรือถ้าจบมาจากนิวซีแลนด์นะคะก็จะขอ เอ็น ซี เอ Level สามนะคะก็จะมาต่อยอดเรียนปริญญาตรีที่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้นะคะ หรือบางคนอาจจะ ไม่ได้จบจนขั้นสูงสุดแล้วก็มาสอบ จี อี ดี นะคะก็ใช้วุฒิ จี อี ดี ในการเรียนต่อปริญญาตรีได้เช่นกันค่ะชิ้นต่อไปนะคะก็คือจะต้องมีคะแนนภาษาอังกฤษนะคะก็คือจะมี ไอเอลส์ มี TOEFL หรือว่ามี Duolingo นะคะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ค่ะพี่พาจะยกตัวอย่างใช้คะแนนของ ไอเอลส์ เป็นหลักนะคะเพราะว่าใช้ได้แพร่หลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในประเทศสหรัฐอเมริกาหรือประเทศอื่นๆนะคะเป็นที่ยอมรับแพร่หลายทั่วไปนะคะ ส่วนการสมัครปริญญาตรีนะคะเวลาถ้าเกิดน้องๆอยากจะสมัครเข้าเรียน Computer Science ในระดับปริญญาตรีเนี่ย หลักๆแล้วเราจะไปได้ทั้งหมดสี่เส้นทางด้วยกันนะคะก็แต่ละเส้นทางเนี่ยมีความเหมาะสมกับนักเรียนแต่ละคนนะคะโดยคุณสมบัติที่ไม่เหมือนกันนะคะเส้นทางแรกนะคะที่จะแนะนำสำหรับน้องๆที่สนใจจะไปเรียนต่อสาขานี้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะเส้นทางแรกจะเป็นเส้นทาง direct entry นะคะหรือการสมัครตรงเข้าสู่มหาวิทยาลัยที่เราต้องการจะสมัครนะคะก็จะต้องมีเอกสารครบทุกอย่างนะคะรวมทั้งคะแนนภาษาอังกฤษก็จะครบถ้วนด้วยนะคะในการสมัครตรงเข้าไปเรียนนะคะเส้นทางการเรียนก็คือจะเรียนที่นี่ตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่เลยนะคะโดยใช้คุณสมบัติพื้นฐานของนักเรียนที่เหมาะสมที่ครบถ้วนนะคะในการสมัครเข้าไปค่ะ เส้นทางที่สองนะคะเป็นเส้นทาง pathway นะคะบางมหาวิทยาลัยอะค่ะที่เขาเนี่ย ตั้งใจที่จะให้นักศึกษาต่างชาติเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในคลาสเรียนของเขานะคะแต่ว่านักศึกษาต่างชาติเนี่ยบางคนยังมีคุณสมบัติที่ไม่ถึงอย่างเช่นเกรดไม่ถึงนะคะหรือว่าคะแนนภาษาอังกฤษยังไม่ถึงที่จะเข้าตรงได้นะคะมหาวิทยาลัยเหล่านี้จึงเปิดโอกาสให้นักศึกษาต่างชาตินะคะได้เข้าไปเรียน pathway ปีหนึ่งกับเขาโดยเป็นคอร์สที่เรียนวิชาปีหนึ่งควบคู่กับการเสริมภาษาอังกฤษด้วยนะคะแล้วพอนักเรียนได้เตรียมความพร้อมทางด้านภาษาอังกฤษแล้วก็เก็บวิชาปีหนึ่งเรียบร้อยแล้วอะค่ะนักเรียนก็จะได้เข้าไปเรียนปีสองร่วมกับคนอเมริกันนะคะเพราะฉะนั้นการเตรียมพื้นฐานของตัวเองตั้งแต่ปีหนึ่งเนี่ยก็จะช่วยทำให้นักเรียนมีความพร้อมในการที่จะเรียนปีสอง ปีสองร่วมกับนักเรียนอเมริกันค่ะ ส่วนเส้นทางที่ สาม นะคะ ก็จะเป็นเส้นทาง Community College นะคะ ก็คือจะเป็นเส้นทางสองบวกสองนะคะ คือเราจะเรียนพื้นฐานของปี หนึ่ง ปี สอง เนี่ยในวิทยาลัยก่อนนะคะ ซึ่งก็จะสอนเหมือนกับมหาวิทยาลัยแบบ สี่ ปีนี่เองอะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอหลังจากที่เรียนปี สอง เสร็จปุ๊บใน Community College อะค่ะ นักเรียนสามารถที่จะสมัครหรือ transfer เข้าไปสู่ปี สาม ในมหาวิทยาลัยแบบ สี่ ปีได้นะคะ เส้นทางนี้ก็จะเหมาะกับนักเรียนที่อาจจะต้องการการปรับตัวนิดนึงนะคะ ในการเรียน class size หรือว่าจำนวนนักเรียนในห้องเรียนเนี่ยที่จำนวนน้อยกว่าแบบในมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ทำให้เรามีการปรับตัวในการเรียนได้ง่ายกว่า ทำให้เรามีความคุ้นเคยกับการเรียนในสังคมอเมริกันได้ง่ายกว่า พอเราคุ้นเคยแล้วก็ปรับตัวใน สอง ปีแรกนี้แล้วนะคะ เราก็จะไปเรียนปี สาม ในมหาวิทยาลัยแบบ สี่ ปีได้นะคะ แล้วก็เส้นทางที่สี่อะค่ะ เป็นเส้นทาง transfer program นะคะ ก็จะเป็นเส้นทางที่เหมาะกับนักเรียนที่สนใจที่จะเข้า U Top นะคะ เรามีความพร้อมทางด้านภาษาอยู่แล้ว แต่ว่าเราอาจจะแข่งขัน ไม่ได้ในการที่จะเข้ามหาวิทยาลัยที่ top มากๆในปีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นการมาเรียน transfer program เนี่ยก็จะช่วยทำให้นักเรียนเนี่ยได้เก็บวิชาปีหนึ่งในมหาวิทยาลัย top top บางแห่งที่เปิดสอน transfer program นี้นะคะ แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ transfer เข้าไปในปี สอง ในมหาวิทยาลัยที่ top กว่านะคะ ก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้นักเรียนได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งในการที่จะเข้ามหาวิทยาลัยที่ top มากๆในปี สอง ค่ะ ส่วนการเรียนในระดับปริญญาโทนะคะ อย่างที่เมื่อกี้พี่พาได้พูดไปคร่าวๆแล้วนะคะ ก็คือว่า มหาวิทยาลัยส่วนใหญ่อะค่ะเขาจะรับนักเรียนเข้าไปเรียนปริญญาโททางด้านสาย Computer Science เนี่ยนะคะ ก็จะเป็น เป็นนักเรียนที่จบปริญญาตรีมานะคะ แล้วก็จะมีคุณสมบัติก็คือ หนึ่ง นักเรียนจะต้องมีเกรดเฉลี่ยเกิน สามจุดศูนย์ ขึ้นไปนะคะ สอง ก็คือจบตรงสายมาก็คือจบมาทางด้านสาย Computer Science หรือเกี่ยวข้องอย่างเช่น ไอ ที นะคะ Information Technology นะคะ หรือไม่ก็เป็น Computer Engineering นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนปริญญาตรีที่เรียนมาสายสาขาเหล่านี้ค่ะ ก็คือจะรู้เกี่ยวกับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ ก็จะมีความพร้อมในการที่จะมาเข้าเรียนปริญญาโทนะคะ ซึ่งการเรียนปริญญาโททางด้านสาย Computer Science เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปีจบนะคะ หน่วยกิตก็อาจจะเก็บอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ หน่วยกิต ก็จะใช้เวลา หนึ่ง ปีจบในการเรียนปริญญาโทนะคะ แต่แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่านักเรียนเนี่ยไม่ได้จบปริญญาโทมาทางด้านสายสาขานั้นนะคะ ก็อาจจะมีบางมหาวิทยาลัยที่เปิดสอนนะคะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราไม่ได้จบ ทาง Computer Science มานะคะ แต่เรามีความรู้ทางด้าน Coding บ้าง หรือว่าเราไปเรียนพิเศษทางด้านเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาบ้างนะคะ แล้วเราอยากจะเรียนต่อยอดทางด้านสายที่เกี่ยวข้อง เราอาจจะเรียนทางด้านสาย Data Science ก็ได้นะคะ ซึ่ง Data Science ในบางมหาวิทยาลัยอะค่ะ ก็จะรับนักเรียนที่ไม่ได้จบตรงสายมาทางด้าน Computer Science เนี่ยมาเรียนทางด้าน Data Science Data Data Science ได้นะคะ แต่ว่าขอให้มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการ Coding มาบ้างนะคะ แล้วก็การเข้าตรงในระดับปริญญาโทอะค่ะ ก็ การการเรียนปริญญาโททางด้านสาย com sci หรือว่าทางด้านสายที่เกี่ยวข้องเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยจะเข้าสู่ จะเข้าเรียนได้ สอง สายนะคะ คือสาย direct entry ก็คือสมัครเข้ามหาวิทยาลัยโดยตรง หรือแบบที่ สอง ก็คือแบบ pathway นะคะ แบบ direct entry หรือสมัครตรงเนี่ยก็คือนักเรียนจะต้องมีคุณสมบัติพื้นฐานที่ครบถ้วนก่อนถึงจะสมัครเลย แล้วก็จะได้รับตอบรับนะคะ อย่างเช่น ได้คะแนนปริญญาตรีมาที่เกรดเฉลี่ย จี พี เอ สามจุดศูนย์ ขึ้นไป แล้วก็มี ไอ เอลส์ อยู่ที่ หกจุดห้า นะคะ หรือว่า จะต้องส่งเอกสารครบ มีจดหมาย recommendation จากอาจารย์หรือจากนายจ้างนะคะ อาจจะ หนึ่ง ฉบับหรือ สอง ฉบับขึ้นไป แล้วก็มี essay ที่เกี่ยวกับเขียนเกี่ยวกับตัวเองว่าทำไมเราถึงอยากเรียนสาขานี้นะคะ พอเรามีเอกสารครบ แล้วก็มีเกรดเฉลี่ยทุกอย่างครบ สามารถที่จะสมัครตรงเข้าสู่มหาวิทยาลัยต่างๆได้นะคะ ส่วนนักเรียนหรือนักศึกษาที่มีเกรดเฉลี่ยไม่ถึง สามจุดศูนย์ แต่ว่าอยากที่จะเรียนปริญญาโทในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ สามารถที่จะเลือกเรียนโปรแกรม Pathway ได้นะคะ Pathway โปรแกรมเนี่ยเป็นโปรแกรมที่ รับนักเรียนที่ได้เกรดต่ำกว่า สามจุดศูนย์ นะคะ อาจจะรับอยู่ที่ สองจุดห้า นะคะ หรือ ไอ เอลส์ ที่ต่ำกว่า หกจุดห้า ก็คือรับ ไอ เอลส์ ที่ ห้าจุดห้า นะคะ เข้ามาเรียน Pathway โปรแกรม ซึ่งใน Pathway เนี่ยจะสอนพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับทางคอมพิวเตอร์บางวิชานะคะ แล้วก็สอนภาษาอังกฤษเสริมให้กับนักเรียนที่ ไอ เอลส์ จะไม่ถึง หกจุดห้า นะคะ ดังนั้นเนี่ยนักเรียนอาจจะเรียน Pathway ประมาณ หนึ่ง เทอม คือ สี่ เดือน หรือเรียน สอง เทอม ก็คือ แปด เดือนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอได้รับตอบรับเข้าสู่ปอโท ก็จะสามารถเข้าไปเริ่มเรียนปอโทได้นะคะ โดยที่เวลาเราเรียนเป็น Pathway นะคะ ในมหาวิทยาลัยที่เราตั้งใจจะเรียนปอโทแล้วอะค่ะ เราก็สามารถได้เก็บหน่วยกิตของ วิชาในปริญญาโทเนี่ยบางส่วนอยู่ในโปรแกรม Pathway แล้วทำให้นักเรียนไม่เสียเวลาค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่ามีนักเรียนบางคนที่อยากจะเรียนทางด้านสาย com sci จริงๆนะคะ แต่ตัวเองไม่ได้จบปริญญาตรีมาทางด้านนี้นะคะ สามารถที่จะเรียน Pathway กับมหาวิทยาลัยบางแห่งนะคะ ที่รับนักเรียนที่ไม่ได้จบตรงสายมาเข้ามาเรียน Pathway แบบที่เตรียมความพร้อมก่อนนะคะ อันนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ ในการที่จะเรียน Pathway ปูพื้นฐานทั้งหมดเกี่ยวกับ Computer Science จากนั้นเนี่ยก็ต่อเนื่องเข้าไปเรียนปริญญาโทต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีมากๆ เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเริ่มต้นอีก สี่ ปีในการเรียนปริญญาตรีใหม่นะคะ แต่เราใช้เวลาเพียงแค่ปีเดียวในการที่จะปูพื้นฐานทางด้านปริญญาตรีทางด้าน com sci แล้วก็ต่อยอดเข้าไปเรียนปริญญาโทได้เลยนะคะ ส่วนมหาวิทยาลัยนะคะที่แนะนำในการที่จะเข้าเรียนทางด้าน com sci เนี่ย ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นทางด้านตะวันตกของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ อาจจะแนะนำ Oregon State นะคะ University หรือไม่ก็ Arizona State University นะคะ หรือว่าอาจจะเป็น Gonzaga University หรือว่า U of Arizona นะคะ ส่วนทางด้าน ตรงกลางๆของประเทศนะคะ Midwest เนี่ยอาจจะแนะนำ U of Illinois at Chicago นะคะ หรือว่า Illinois State University นะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแถบ โอไฮโอนะคะ Midwest เหมือนกันก็อาจจะเป็น Kent State University หรือว่าจะเป็น Cleveland State University ได้นะคะ หรือถ้าเป็นทางตอนใต้นะคะ ก็จะแนะนำมหาวิทยาลัยดีๆ อย่างเช่น Saint Louis University หรือว่า U of Alabama at Birmingham ได้นะคะ ซึ่ง U of Alabama at Birmingham เนี่ยกับ Illinois State University ที่เมื่อกี้กล่าวไปอะค่ะสองที่นี้ก็จะเป็นสองที่ที่มี pathway สำหรับให้นักเรียนที่ไม่ได้จบตรงสายทางด้านปตรีมานะคะ ก็มาเรียนทางด้าน com sci ผู้ปูปูพื้นฐานก่อน หนึ่ง ปี หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ปโททางด้านเกี่ยวกับ com sci ได้เลยนะคะ นอกจากนี้แล้วก็ทางฝั่งตะวันออกนะคะ ถ้าเกิดบางคนชอบแถบนิวยอร์กอะไรเงี้ยอาจจะมี Adelphi University หรือว่า Drew University นะคะ ที่สอนทางด้านเกี่ยวกับ เกี่ยวกับทางด้านคอมพิวเตอร์ได้ หรือไม่ก็จะเป็น George Mason University ที่อยู่ใกล้ๆกับวอชิงตันดีซีนะคะ ก็เหล่านี้เป็นข้อมูลนะคะที่มีประโยชน์ให้กับน้องๆนะคะ ทั้งทางด้านปริญญาตรีปริญญาโทกับการเรียนสาขา Computer Science ในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ถ้าเกิดน้องๆสนใจที่จะคุยกับพี่พาเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อมาที่ Learning Curve ได้เลยนะคะ ยินดีที่จะให้ข้อมูลแล้วก็แนะนำที่เรียนให้กับน้องๆที่ดีๆต่อไปค่ะ